เราไปดูกิจกรรมสัมมนาขับเคลื่อนสมาคมสานใจไทยสู่ใจได้เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาทางด้านวิชาชีพให้แก่เยาวชนตามความถนัดและความชอบค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติลสุรนนท์เป็นประธานเปิดกิจกรรมสัมมนาขับเคลื่อนสมาคมสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมมอบนโยบายและปาฐกถาเรื่องโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้สู่การเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายอารีวงศ์อารยะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่ 4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพเสริมสร้างความเข้มแข็งและการร่วมกันกำหนดแผนปฏิบัติการการขับเคลื่อนของสมาคมโดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยคณะทำงานสนับสนุนโครงการระดับพื้นที่ผู้ร่วมมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานโดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่พิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ในเจตนารมณ์ขับเคลื่อนโครงการการเสวนาทิศทางการขับเคลื่อนโครงการและการเชื่อมโยงปนสานใจสู่การพัฒนาโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรสำคัญอาทินายอารีวงศ์อารยะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้คณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและนายกสมาคมสถาบันปนจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ